ในวิดีโอนี้นะคะจะมาเล่าให้ฟังถึงต้นเหตุที่แท้จริงของโรคซึมเศร้านะคะว่าเกิดขึ้นมาจากอะไรค่ะนะคะโรคซึมเศร้าเกิดขึ้นมาจากการสะสมของความเครียดและก็การสะสมของปัญหาจนทำให้เรารู้สึกว่าเราเนี่ยไม่มีทางออกเราไม่มีทางเลือกในชีวิตนะคะสะสม การที่คิดแบบนี้แล้วก็ความรู้สึกแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะจนกลายเป็นเคมีในสมองเนี่ยก็เริ่มทำงานผิดปกตินะคะ อันนี้นะคะจะมาเล่าให้ฟังค่ะแล้วลองเปรียบเทียบแล้วทุกคนลองนึกภาพตามนะคะ จะอธิบายควบคู่ไปกับการทำงานของระบบประสาทอัตโนมัตินะคะที่เรียกว่า autonomic nervous system นะคะ ทีนี้ autonomic nervous system นะคะมันก็จะแบ่งออกเป็นสองส่วนนะคะก็คือ sympathetic nervous system กับ parasympathetic nervous system นะคะซึ่งเราจะเรียกสั้นๆว่า sympathetic กับ parasympathetic นะ sym กับ parasym นะคะ sym sym sympathetic system nervous system เนี่ยนะคะ มันจะรับผิดชอบในเรื่องของ fight or flight นะเวลาที่เราเนี่ยอยู่ในโหมดของการต่อสู้หรือวิ่งหนี นึกย้อนไปถึงสมัยโบราณที่เราเจอเสือ เราเจอเสือมันก็มีอยู่ไม่กี่ option ถูกไหมคะถ้าเราไม่สู้ถ้าเรามีอาวุธหรือเรารู้สึกว่าเราสู้ไหวเราก็จะสู้แต่ถ้าเรารู้สึกว่าเราสู้ไม่ไหวเราก็จะวิ่งหนีถูกไหมคะ ทีนี้ เมื่อเรารู้สึกว่าสู้ก็ไม่ได้วิ่งหนีก็ไม่ได้มันจะเกิดอะไรขึ้นทุกคนลองนึกตามนะคะเราก็จะแกล้งตายอันนั้นก็คือ option สุดท้ายสุดท้ายแล้วจริงๆเราก็จะแกล้งตายแล้วหวังว่าเสือจะไม่กินเราถูกไหมคะมันเป็นเหมือนทักษะในการเอาตัวรอดของมนุษย์นะคะทีนี้เวลาที่เราแกล้งตายเนี่ยจะไม่ใช่การรับผิดชอบของระบบ sym sym ละนะคะไม่ใช่ระบบ sympathetic ละนะคะจะ shift มาเป็นระบบ parasympathetic นะคะซึ่งระบบนี้จะรับผิดชอบในเรื่องของ rest and digest นะคะก็คือการพักผ่อนนอนหลับย่อยอาหาร นะคะจะสังเกตได้ว่าถ้าเราอยู่ในโหมด fight or flight เกิด anxiety เกิดความวิตกกังวลมีความเครียดเราก็จะนอนไม่ค่อยได้อาหารก็จะไม่ค่อยย่อยไหมคะก็คือระบบการนอนหลับพักผ่อนแล้วก็ย่อยอาหารเนี่ยก็จะทำงานผิดปกตินั่นเองนะคะ ทีนี้เวลาที่เราปกติเนี่ยมันก็จะมันก็จะ shift ไป shift มาระบบระหว่างระบบ sym กับ parasym อยู่อย่างเงี้ยอันนี้คือชีวิตคนปกติใช่ไหมคะอ่ะเครียดแล้วก็กลับเข้าสู่ parasym ก็พักผ่อนนอนหลับย่อยอาหารต่อได้นะคะคือความเครียดนั้นมันไม่ได้ค้างอยู่อย่างนั้นมันไม่ได้อยู่ตลอดไปแต่ทีนี้เวลาที่เรา อยู่ใน เขาเรียกภาวะที่เรารู้สึกว่าเครียดสะสมเครียดต่อเนื่องเนี่ยนะคะมันเหมือนกับระบบ sym ทำงานอย่างเดียวเลยนะคะก็คือไม่กลับสู่ระบบ parasym มันไม่มันไม่ shift เป็นปกติแบบนี้ละระหว่างสองระบบนะคะมันก็จะนำไปสู่การเป็นพวก พี ที เอส ดี นะคะเป็น anxiety วิตกกังวลนอนไม่หลับ insomnia อะไรต่างๆนะคะก็คือมันค้างอยู่ที่ระบบ fight or flight มันเหมือนกับ การอธิบาย fight or flight คือสู้หรือวิ่งหนีเนี่ยมันเป็นเหมือนมีระบบสัญญาณกันขโมยหรือว่าสัญญาณเตือนไฟไหม้อะดังอยู่ตลอดเวลา นึกออกไหมคะ ทีนี้ถ้ามันดังอยู่ตลอดเวลาแล้วเราจะนอนหลับได้ไง ถูกไหมคะ เราก็จะมีความเครียด เราจะมีความวิตกกังวล ร่างกายเราก็จะไม่ปกตินะคะ เพราะว่ามันอยู่ในโหมดของการ ต่อสู้อยู่ตลอดเวลานะคะ เหมือนแบบมีสัญญาณอันตรายดังฉันต้องแบบพร้อม alert ต่อสู้อยู่ตลอดเวลานะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เวลาที่เกิดเป็นอาการแกล้งตายเนี่ยนะคะ แล้วมัน shift เข้าไปสู่โหมดของ parasym เนี่ยนะคะ parasym คือมันจะเกิดอะไรขึ้น เวลาที่เราแกล้งตาย เราก็จะอยากนอน นะคะ เวลาแกล้งตายนะคะ อยากนอน ไม่ค่อยมีพลัง อยากจะนอนมันทั้งวันเลยนะคะ ไม่อยากขยับเขยื้อนไปไหน อยากอยู่เฉยๆ ไม่มีแก่จิตแก่ใจจะไปทำอะไรเลย รู้สึกไม่ค่อยมีพลังงาน มันคืออะไรคะ มันคือพาราซิมเข้ามาทำงานละ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยอยากจะประหยัด ต้องประหยัดพลังงาน แล้วก็อยากจะนอนไงคะ นั่นแหละค่ะ คืออาการซึมเศร้า นะคะ อาการของโรคซึมเศร้า จะเห็นได้ว่ามันจะไปไปเป็น step นะ ก็คือตอนแรกยังอยู่ในโหมดของ fight or flight อยู่ แล้วก็พอมันอยู่นานๆไปแล้วเนี่ยนะคะ ก็คือสู้หรือวิ่งหนี สู้หรือวิ่งหนี สู้หรือวิ่งหนี ไปจนถึงจุดจุดหนึ่ง เทียบกับชีวิตปัจจุบันเนอะ เราไม่ได้วิ่งหนีเสือละ แต่เรารับรู้สมองเรา รับรู้เหมือนกับว่าเรื่องที่เราเผชิญอยู่เนี่ย คือเสือ นึกออกไหมคะ เราสู้ก็ไม่ได้ หนีก็ไม่ได้ นะคะ นี่คือเปรียบเทียบกับปัญหาที่เราเจอในชีวิตเนี่ย เรารู้สึกว่ามันใหญ่มากเหลือเกิน เราไม่สามารถจัดการมันได้ เราไม่มีทางเลือกอะไรในชีวิตเลย นะคะ แล้วเราอยู่ตรงนั้นนานๆ มันก็จะกลายมาเป็นอันนี้แหละ ก็คือแกล้งตายนะคะ ไม่อยากไปไหน ไม่อยากทำอะไร อยากนอนทั้งวัน ไม่อยากไปเจอผู้คนนะคะ พาราซิมเข้ามาละ แล้วก็ทำให้เราอยากนอนทั้งวัน ประหยัดพลังงาน นะคะ และนั่นก็คือการอธิบาย ที่ไปที่มาของการเป็นโรคซึมเศร้านะคะ เพราะฉะนั้นวิธีการแก้นะคะ อันนี้นะไม่ได้บอกว่ามันมาทดแทนการกินยาหรืออะไรต่างๆนะคะ อันนี้ก็คือ เอ่อหลายเคสก็ต้องใช้ยาประกอบกันนะคะ ซึ่งอันนี้ต้องไปพบจิตแพทย์นะคะ จึงจะสั่งยาได้นะคะ แต่หลายกรณีก็สามารถที่จะหายได้โดยที่ไม่ต้องใช้ยา เพราะว่ายาเนี่ยมันมีบทบาทเข้าไปเปลี่ยนเรื่องของเคมีนะ แต่ถ้าหากว่าคุณยังมีระบบความคิดเหมือนเดิมนะคะ ยังมีการใช้ชีวิตแบบเดิม อยู่กับปัญหาแบบเดิมเลย ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเลยเนี่ยนะคะ ยามันก็แค่ไปเปลี่ยนเคมี แต่ว่ามันไม่ได้ไปเปลี่ยนที่ต้นเหตุ มันไม่ได้ไปแก้ที่ต้นเหตุ ที่ทำให้เราเป็นสิ่งนี้ตั้งแต่แรก ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำเนี่ยนะคะ ก็คือเราต้องทำความเข้าใจนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ต้องมานั่งวิเคราะห์นั่งคิดว่ามีอะไรบ้างล่ะในชีวิตของเราที่มันไม่ได้เป็นไปตามที่เราต้องการ นะคะ แล้วก็ค่อยๆมาวิเคราะห์ แบ่งปัญหานั้นให้เป็นปัญหาที่ เล็กๆเล็กๆแต่ละข้อแยกออกมานะคะ แล้วก็จัดการทีละปัญหานะคะ แล้วก็พัฒนาเรื่องของ self esteem นะคะ การทำให้ self perception หรือว่าการรับรู้ตัวเองเนี่ยหรือว่าที่นาเรียกว่า self identity เนี่ยนะคะ มันเข้าใกล้จุดที่เราอยากให้เป็นมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราเป็นเวอร์ชันหนึ่งที่มันแตกต่างกับเวอร์ชันที่เราอยากจะเป็นมากๆเนี่ย มันก็ทำให้เรารู้สึกไม่มีความสุขในชีวิตนะคะนำไปสู่ผลลัพธ์ต่างๆในชีวิตที่เป็นไปในทางที่เราไม่ต้องการให้เป็น พอมันสะสมไปเรื่อยๆเราก็รู้สึกไม่ชอบตัวเองนะคะ แล้วก็ไม่ชอบผลลัพธ์ในชีวิตตัวเอง แล้วก็อยู่ไปเรื่อยๆก็รู้สึกว่าไม่มีทางเลือก ไม่สามารถทำอะไรกับปัญหาเหล่านี้ได้นะคะ รู้สึกชีวิตไม่เติมเต็ม รู้สึกว่ามีแต่อะไรก็ไม่รู้ที่เรารู้สึกไม่ happy นะคะ สะสมไปเรื่อยๆ ก็กลายเป็นโรคซึมเศร้านะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย การพัฒนาตัวเองนะคะ การตัดสินใจเลือกพูดและกระทำในสิ่งที่สอดคล้องกับตัวตนที่เราอยากจะเป็นเนี่ยนะคะ นอกจากจะเป็นงานของคนที่ต้องการพัฒนาตัวเองแล้วเนี่ยนะคะ ก็สามารถช่วยให้เราเยียวยาตัวเองจากโรคซึมเศร้าได้ด้วยเช่นกันนะคะ แต่จะพูดเสมอว่าการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้เนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรคซึมเศร้าหรือว่าจะเป็นคนที่มีสุขภาพปกติอยู่เนี่ยนะคะ มันคือเรื่องเดียวกันในแง่ที่ว่ามันต้องมีการเปลี่ยนแปลงภายในและต้องมีการเปลี่ยนแปลงภายนอกนะคะหลายคนบอกโอ้แค่เปลี่ยน mindset ชีวิตก็เปลี่ยนแล้วอะไรเงี้ยนะคะ คือจริงๆแล้วมันต้องเปลี่ยนหลายอย่างค่ะ มันไม่ได้แค่แบบมานั่งพยายามเปลี่ยนความคิดความเชื่อของตัวเองนะคะ เพราะว่าภาษาของจิตใต้สำนึกเนี่ย คืออะไรคะ คือว่าเราโฟกัสกับอะไรแล้วก็คือเกี่ยวกับพฤติกรรมเราค่ะนะคะ เพราะถ้าหากว่าคุณยังทำอะไรแบบเดิม หลักฐานในการไปทำสิ่งเหล่านั้นเหมือนเดิมเนี่ย มันก็จะเป็น feedback loop กลับมาที่ตัวเราแล้วมา confirm ว่าเราก็คือยังเป็นคนแบบเดิม ชีวิตแบบเดิมยังเป็นคนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิม ก็ป่วยเป็นซึมเศร้าต่อไป เพราะว่ามันไม่มีอะไรเปลี่ยนเลยถูกไหมคะ แต่ลองคิดดูนะคะเอายกตัวอย่างง่ายๆเลยสมมุติว่ามีเพื่อนมาชวนเราไปเจอกับเพื่อนเพื่อนใหม่ นะคะ แล้วปกติเรารู้สึกแบบไม่ชอบตัวเอง เรารู้สึกปัญหาท่วมท้นแล้ว ฉันไม่มีพลังงานจะไปเจอใครทั้งสิ้นแล้วแหละ ฉันก็จะเก็บตัวอยู่ที่บ้านต่อไปนั่นแหละคนเดียวนะคะแล้วเราก็ยังทำอย่างนั้นต่อไป เพื่อนมาชวนสามครั้งเราก็ยังทำแบบเดิมปฏิเสธเพื่อนแล้วก็อยู่บ้านต่อไป มันก็จะยังทำแบบเดิมอยู่ มันก็จะสอดคล้องกับกับตัวตนและปัญหาเดิมที่เรายังมีอยู่นึกออกไหมคะ มันก็จะไม่หลุดออกมาจากปัญหานั้น แต่ถ้าสมมุติว่าเพื่อนมาชวนเราแล้ว เราไม่อยากไปนะ แต่เราก็ไป เราก็ไปแล้วเราเริ่มเปลี่ยนความคิด เราเริ่มแทนที่เราจะ negative thinking เราเริ่มมองหาสิ่งดีๆที่เกิดจากการที่เราไป ซึ่งไม่ได้แบบว่าไม่ได้บอกว่าจะ perfect หรือว่าเพื่อนชวนไปทุกครั้งมันจะเป็นประสบการณ์ที่ดีทุกครั้งนะ แต่เราเลือกมอง เราลองหาดูซิ มันมีไหมด้านดีในเหตุการณ์นี้นะคะ ซึ่งแน่นอนแหละมันก็ต้องมีการมีกระบวนการในการเลือกว่าเราจะคบใครแล้วไปกับใครด้วยถูกไหมคะ อันนี้ก็เป็น decision ที่เราต้องตัดสินใจอีกนะคะ ก็ก็ต้องแวดล้อมตัวเองด้วยคนที่แบบคิดบวก ด้วยคนที่หวังดีคนที่รักเรานะคะ แล้วเราไปแล้วมันเกิด feedback loop กลับมาว่า เอ๊ะ ไปแล้วมันดีนี่นะ นี่แหละมันจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราเริ่มเปลี่ยนการตัดสินใจ เปลี่ยนแนวคิดแล้วก็เปลี่ยนพฤติกรรมของเรานะคะ แล้วค่อยๆทำไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ ชีวิตจะเปลี่ยนค่ะ